ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Super God Year นะครับ ในตอนที่ 11 4 นั่นเอง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจคอมเมนต์ด้วยครับ ถ้าไม่ชอบตรงไหนถ้าไม่ชอบก็ห้ามอะไรผมนะครับ นะขอร้องครับ ขอบคุณครับ ตอนที่ 17 การเผชิญหน้าที่ไม่คาดคิด ไปเรื่องมาเลยครับ โชคดีที่เท้าของเขาห่อหุ้มด้วยชุดเกราะ หางของแมงป่องไม่สามารถทำอะไรเขาได้ หาเส้นเหยียบแมงป่องคริสตัลและขยี้มัน แมงป่องคริสตัลระดับโบราณถูกฆ่าไม่ได้รับวิญญาณศูนย์ เมื่อกินแมงป่องคริสตัลคุณมีโอกาสได้รับ0 ถึง 10 จีโนพอยต์ หาเส้นเก็บซากแมงป่องที่ตายใส่กระเป๋าและเตรียมไว้ และเดินไปในถ้ำต่อไป ด้วยพลังป้องกันของเกราะทองด้วงทมิฬด้วยศักดิ์สิทธิ์ทำให้หาเส้นเดินฆ่าแมงป่องที่เขาเห็นไปตามทางได้อย่างสบาย โดยที่แมงป่องคริสตัลไม่สามารถทำอะไรเขาได้ หลังจากผ่านไป1 ชั่วโมง ในกระเป๋าของเขาก็มีแมงป่องเกือบตัวแล้ว หาเส้นเดินฮัมเพลงไปตลอดทางระหว่างล่าแมงป่อง ดอน ทันใดนั้นในระหว่างที่เขากำลังสนุกสนาน เขาได้ยินเสียงคนเรียกชื่ออีกชื่อหนึ่งของเขา เขามองตามเสียงนั้นไปด้วยความช็อก ในถ้ำมีผู้หญิงนั่งพิงก้อนหินอยู่และมองมาที่เขาอย่างประหลาดใจ ชิงสัว หานเส้นอุทานออกมา เขาไม่คาดคิดเลยว่าจะเจอผู้หญิงคนนี้ที่นี่ หานเส้นหันหลังกลับและเตรียมจะวิ่งหนี ตั้งแต่ที่เขาแทงเธอจากด้านหลัง ทุกครั้งที่เขาเห็นเธอ มันเหมือนกับฝันร้ายสำหรับเขา อย่าเพิ่งไป ฉันไม่สนว่าระหว่างนายกับเซินเทียนจือจะมีความแค้นต่อกัน ต่อให้ตอนนี้ฉันต้องการจะหาเรื่องนายแต่ฉันคงทำไม่ได้ หานเซินหยุดและหันกลับไปมองที่ ชิงสัว ข้อเท้าของเธอบวมออกมาและช้ำมาก มันเห็นได้ชัดว่าเธอเพิ่งจะถูกแมงป่องคริสตัลต่อยเข้า มันทำให้หานเซิน ฉุกคิดขึ้นมา ได้ทันที ว่าชิงสัวต้องมีของล้ำค่าอยู่มากมาย เนื่องจากเธออยู่ในซีอาร์เมอร์มาเป็นปีๆและ ตั้งใจที่จะวิวัฒนาการด้วยจีโน่พอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์ เธอจะต้องมีวิญญาณอสูรระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์และระดับกลายพันธุ์อยู่หลายชนิดแน่ ตอนนี้เธอได้รับบาดเจ็บ ค่อนข้างหนัก แต่ว่าเธอมีจีโน่พอยต์เยอะมาก ทำให้พิษของแมงป่องคงไม่สามารถฆ่าเธอได้ แต่ ความสามารถในการต่อสู้ของเธอจะต้องลดลงไปมาก แน่ อย่างน้อยเธอจะต้องขยับไม่ได้ ถึงแม้ผมจะเป็นคนแทงเธอจากด้านหลัง แต่เธอก็ เอาคืนผมมากเกินไป ตอนนี้ผมสามารถแบล็กเมล์เธอได้ถึงเวลาเอาคืนแล้วเธอแล้ว ทันที ที่ทำให้ผมทุกข์ทรมานมาหลายเดือน หานเซินคิดและ มองค่อมไปที่ซิงสัวราวกับว่าซิงสัวรู้ว่า หานเซินคิดอะไรอยู่ เธอเรียกวิญญาณอสูรออกมาและเปลี่ยนมันเป็นมีด สีม่วง นายรู้จักมีดเล่มนี้ไหม ชิงสัวถาม ขยันยิ้ม ไม่ หานเซินสังเกตเห็น แสงที่เปล่งประกายออกจากมีด เล่มนั้น แต่เธอคง ไม่ได้เรียกมันออกมาเพราะความสวยงาม อย่างเดียวแน่ มันจะต้องเป็นวิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์ขึ้นไป แน่ และมีความเป็นไปได้สูงที่ จะเป็นระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ มีดเล่มนี้คือวิญญาณอสูรของผีเสื้อ พิษ มันถูกเคลือบไปด้วย พิษร้ายแรง คิดเอาเองว่าชุดเกราะนั้นจะป้องกันมีดเล่มนี้ได้หรือเปล่า ซิงสัวยังคงยิ้ม เธอไม่สามารถมองเห็นหานเซินได้ชัดเจนเพราะ ว่าชุดเกราะของเขาส่องแสงบน บดบังการมองเห็นของเธอ เธอกังวลเกินไปแล้ว พวกเราเพิ่งจะพบกันเป็นครั้งแรก และ ไม่เคยมีความแค้นต่อกัน ทำไมผมจะต้องทำร้ายเธอ หานเซินไม่อยาก เสี่ยง เขา ไม่มั่นใจว่าชุดเกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์สามารถป้องกันมันได้ นอกจากนั้นจริงๆ พวกเราก็ไม่ใช่ศัตรูกัน ศัตรูจริงๆของเขาคือเซินเทียนจือ ชิงสวยยิ้มและเก็บ วิญญาณอสูรกลับไป ฉันขยับไปไหนไม่ได้ ถ้านายพาฉันออกไปจากถ้ำได้ อย่างปลอดภัย ฉันจะจ่ายเงินให้อย่างงาม ทำไมเธอถึงมาที่นี่คนเดียว หานเซินถามด้วยความสงสัย ชิงสัว เข้ามาใกล้ ไกลถึงขนาดนี้ แต่กลับ ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้กับแมงป่องระหว่างทาง จริงๆ ฉันต้องล่า การล่า แมงป่องคริสตัลระดับกลายพันธุ์ แต่ดูเหมือนว่ามันจะฉลาดกว่าที่คิดเอาไว้ มันรอโอกาสตอนที่ ธูปของฉันดับลง และเริ่มจู่โจมพร้อมกับแมงป่องระดับโบราณตัวอื่นๆ ฉันก็เลยโดนมันต่อยเข้าไป ชิงสวงมองไปที่หานเซินและพูดต่อ ฉันได้ยินมาจาก ชูเสี่ยวเฉียวว่านายจะทำงานเพื่อเงิน ถ้านายพาฉันออกไป จาก ที่นี่ได้ ฉันยินดีจะจ่ายให้นายอย่างงาม เธอถูกพิษของแมงป่องระดับกลายพันธุ์ หานเซินมองที่ชิงสัวด้วยความช็อก ถ้ามันเป็นแค่ แมงป่องระดับโบราณธรรมดา ฉันคง ไม่ต้องให้นายช่วย หานเซิน นิ่งเงียบไปชั่วขณะ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเธอใช้ ธูปเพื่อไล่แมงป่องตัวอื่นออกไป ก่อนจะเข้ามา และเธอคิดว่าเขาใช้วิธีเดียวกับเธอเพื่อเข้ามาข้างใน ถ้าหากเธอรู้ว่าหานเซินฆ่าแมงป่องจนหมดแล้วเดินเข้ามาเธอคงไม่ขอให้ เขาช่วยแน่ แมงป่องคริสตัลระดับกลายพันธุ์ อยู่ไหนมันถูกฆ่าไปแล้ว หรอ หานเซินถาม ฉันฆ่ามันไปแล้ว แต่โชคร้ายที่ไม่ได้วิญญาณอสูร ตอนนี้ มันกอง เป็นซากอยู่ กับ ฝูงแมงป่องตัวอื่นๆ ถ้าไม่มีธูปไล่ แมลงแล้วก็ คงไม่มีใครเข้าไปเก็บมันมาได้แน่ หานเซินทำตาแคบลง และมองที่ชิงสัว ผมสามารถไปเอามันมาให้เธอได้พร้อมกับพาเธอออกไป แต่ผม ไม่ต้องการเงิน ผมต้องการวิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์ เป็นการตอบแทน นั่นมันมาก ไม่มากไปหน่อยหรอ ชิงสัวจ้องไปที่หานเซินสำหรับคนอย่างชิงสัว แค่วิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์คงไม่มากเกินไป อย่าบอกผมนะว่าวิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์มีค่ามากกว่าชีวิตเธอ หานเซินพูด เขารู้ดีว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบกว่าที่จะต่อรอง นายเป็นเหมือนกับที่ซูเสี่ยวเฉียวพูดไว้ไม่ผิด ที่สนเพียงแค่เรื่องเงินก็ได้ ฉันยอมตกลง ถ้านายพาฉันออกไปอย่างปลอดภัย ฉันจะให้วิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์ โอเค เธอตกลงแล้วนะ หานเซินเดินลึกเข้าไปในถ้ำ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 17 นะครับ ถ้าก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ อันนี้ติดขัดนะครับ เพราะผมยังไม่กินน้ำครับทำสอนตอนติดครับ ถ้าใครไม่ชอบก็จะกด dislike ผมนะครับ คอมเมนต์กันด้วยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ บาย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ